แอนชิลีสกอตคาเมจค่ะไทยแลนด์ค่ะ
Thailand ค่ะ
หลายๆคนอาจจะบูลลี่น้องว่าน้องแอนน่าจะเข้า อันนี้เราจะไม่พูดนะคะ
เอาไม่พูด Universe Thailand Anchilee Scott Kambit
อ๋อจะถาม
ยังไงเคาะว่าพี่แอนจะได้เข้า top 5 top 10 หรือว่า The Winner ของ Miss Universe ในปีนี้
จริงๆแล้วเนาะคำนี้ต้องติดปากคนไทยแอนชิลีสกอตคาเมจนะคะ
ยังไงครับ โอเค
ไทยแลนด์ใช่ไหม
ใช่ใช่
<coughs> จริงๆแล้วต้องยอมรับน้องเขานะน้องเขามีทัศนคติที่ดี มีหน้าตาที่สวย หลายๆคนอาจจะบูลลี่น้องว่าน้องหุ่นไม่ดีไหมอย่างงู้นอย่างนี้ไหมคือจริงๆแล้วนะคะท่านผู้ชมอยากให้มองความสวยนี่อยากให้มองหลากหลายนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเห็นเราจะไม่บูลลี่สิประเทศเม็กซิโกปีที่แล้วว่าท่านผู้ชมน้อย
อ๋อ ใช่ไหมคะ อืม
ยังไงใครมงแต่ปีนี้บอกเลยว่าน้องแอนชิลีก็มาแรงเหมือนกันนะสังเกตดูในสื่อในทุกๆสกู๊ปข่าวเนี่ยน้องค่อนข้างที่จะออกข่าวเยอะนะ
ค่ะเป็นไวรัล
รู้สึกว่าสื่อที่จะ เขาจะจับตาเหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็หวังเหมือนกันแหละว่ามงที่3ของประเทศไทยเราอาจจะมาแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้น้องถึงที่สุดแหละจะถึงจุดไหนจะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่กำลังใจจากประเทศไทยคนไทยส่งให้น้องแอนชิลีสกอตคาเมตทุกคนค่ะไทยแลนด์ค่ะ
ยังไม่บอกว่าเข้ารอบ top 10 top 5หรือว่า The Winner เลยเคาะมาหน่อยค่ะเคาะมาหน่อย
เคาะเนาะ
เอาเคาะคนละเคาะ
เคาะเลยบอกว่า5นะตรงนี้คิดว่าน่าจะเข้า5นะ น่าจะเข้า5อันนี้คือความฝันเลยอันนี้คือความฝันของคนไทยหลายคนอยากให้น้องได้มาถึงจุดนี้เนาะแต่ว่า อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของกรรมการอีกทีหนึ่งนะคะ นี่อัน
เรียวใส
นี้เราจะไม่พูดถึงได้ไหมเพราะว่าเราอยากให้ ท่านผู้ชมมองเองในเนาะในทัศนคติของความสวยมันสวยแตกต่างกันถ้าเกิดว่าคนทุกคนสวยเหมือนกันหรือว่าเอาความคิดแบบว่าเฮ้ยต้องสวยแบบนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอยากให้ดูมองถึง ทัศนคติของกรรมการด้วยแล้วก็ความสวยของน้องศักยภาพของน้องอยู่บนเวทีทำไมถึงน้องถึงได้มงของประเทศไทยมาเนาะอยากให้ดูตรงนี้มากกว่า
เนาะ
อันนี้เราจะไม่พูดเราก็ให้กำลังใจน้องแล้วกันเนาะเนาะน้องแอนชิลีเนาะ
อ๋อ โอเคค่ะ
นุ๊กนิกคิดว่าน่าจะเข้า5อ่ะบอกเลย น่าจะเข้า 5โอเคเนาะนุกนิกเนาะก็
ตรงนี้ฝากผลงานก่อนอันดับแรก
ก่อนอื่นก็ต้องเปิดวาร์ปก่อน ใครสามารถไปติดตามตรงนี้ได้ที่ Facebook นะคะสังคมขามสำโรงภาษาไทยนะคะหลายๆคนถามว่าทำไมชื่อสังคมสังคมชื่อนุกนิกเองนะคะไม่ใช่ชื่อพ่อนะคะต้องบอกก่อนอาจจะชื่อไม่เข้าหน้าเท่าไหร่เพราะหน้าหวานมากเนาะตอนนี้ก็มีผลงานถ่ายละครอยู่2เรื่อง เรื่องบ่วงวิมาลาของพี่หนิงบริตานะคะแล้วก็ สาวสองวิญญาณของค่ายมีเดียทางช่อง7 สีที่พระคุณผ่าน สายตาท่านผู้ชมแน่นอนในวัยนี้เนาะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกับนุกนิกด้วยแล้วกันนะคะเนาะ